อรุณสวัสดิ์นะครับผมอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพามาชมว่านนางคุ้มที่บ้านผมออกดอก สวยมากปลูกไว้ประมาณ เจ็ดแปด กระถางนะครับผม ใบเขาจะสวยมากนะครับผมอันนี้ว่านนางคุ้ม ใบจะเป็นรูปหัวใจเห็นไหม ถ้ายังไม่ออกดอกมันก็เป็นไม้ประดับที่สวยอะครับผมปลูกใส่กระถางหน้าบ้านว่านนางคุ้มถือเป็นอ่าว่านหนึ่งในสิบชนิดนะครับผมที่ถือเป็นว่านมงคลและว่านหายาก นะครับ เชื่อกันว่าปลูกไว้หน้าบ้านจะป้องกันอัคคีภัยป้องกันพยันตรายใดๆต่างๆนะครับผมลักษณะเขาจะเป็นหัวแบบนี้ครับผมหัวใหญ่ๆเหมือนหัวหอม นะครับผม เวลาปลูกก็เขาจะเกยตื้นขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะครับผมเป็นไม้ล้มลุกนะฮะเป็นไม้ล้มลุกความยาวประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรของช่อดอกนะครับผม เนี่ยครับ ดอกหนึ่งจะออกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอกต่อหนึ่งก้านนะครับผมใบ ใบสวยฮะถือเป็นไม้ประดับได้ด้วยเลยนะครับผม <coughs> เป็นไม้ล้มลุกนะครับผมออกดอกประมาณเดือน พฤษภา อ่ามีนาถึงพฤษภาประมาณนี้ครับผม ช่วง หน้าแล้งเขาก็จะพักตัวใบก็จะแห้งลงนะฮะ ในส่วนของช่วง หน้าฝนเขาก็จะผลิ ใบขึ้นมาใหม่นะครับผม เชื่อกันว่าเป็นว่านที่ป้องกันอัคคีภัยถ้านำหัวของเขาครับผมติดตัวไปด้วยนะครับผม ถ้าปลุกเสก นะครับผมก็จะเชื่อว่าป้องกัน ให้อยู่ยงคงกระพันนะครับผม ดอก ค่อนข้างเป็นช่อใหญ่ใหญ่สวยเลยนะครับ พามาชมความงามครับผมของว่าน นางคุ้มนะฮะใครอยากได้ก็ทักมาหาเรานะครับผมถือเป็นว่านที่หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผมหนึ่งในสิบของว่านมงคลนะครับผม ป้องกันอัคคีภัยนะครับผมป้องกันพยันตรายใดๆให้แคล้วคลาดนะครับผม เป็นไม้ที่ค่อนข้างอยู่ได้นานครับผมอายุอยู่นานนะฮะไม้ล้มลุก ดอกสวยเลย เห็นไหมฮะ สรรพคุณต่างๆป้องกันอัคคีภัยป้องกัน สิ่งอัปมงคลเข้าบ้านปลูกไว้หน้าบ้านจะค้าขายดีร่ำรวยนะครับผม <coughs> มีโชคลาภเวลาออกดอกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือใบสวย นะฮะถึงเขาไม่ออกดอกมันก็เป็นไม้ประดับที่ปลูกไว้หน้าบ้านได้สวยปลูกใส่กระถางเก๋ๆได้แบบนี้เลยคือสวยครับ กระถางผมก็เลือกสีเรียบ สีม็อกหน่อยนิดนึงนะฮะ ดินก็จะชอบดินร่วนน้ำหน่อยหรือดินทราย อ่าผสมดินร่วนนะครับผมชอบร่มรำไรหรือแดดได้เหมือนกันเลย สวยครับ สวยมากเลย ผมเพิ่งมาเห็นว่าเขาออกดอกครับผมปลูกหลบๆไว้ แต่คือผมชอบคือใบเขาเป็นรูปหัวใจอะเห็นไหมฮะ ใบคือใบใหญ่สวยเลยเหมือนพวกเฟิร์นเลยครับ เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านคือสวยเลยเก๋ฮะ แล้วออกดอกมา แล้วมันก็ทำให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำให้เราสบายใจด้วยอะเนาะ อันนี้ ใครสนใจอยากได้ว่านชนิดต่างๆ เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ